สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ไฟเขียวใน 1 ธันวาคม ดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารได้ ประยุทธ์ ไฟเขียว 1 ธันวาคม ให้ดื่มในร้านอาหารได้ เมื่อวันที่ 11 ตุลาคม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี กล่าวผ่านรายการโทรทัศน์ รวมการเฉพาะกิจว่า เปิดรับนักท่องเที่ยวเข้าประเทศโดยไม่ต้องกักตัว ตั้งแต่ 1 พฤศจิกายนเป็นต้นไป ประเทศไทยเริ่มเปิดรับการเดินทางเข้าประเทศโดยไม่ต้องกักตัวสำหรับผู้ที่รับวัคซีนโควิดครบโดสแล้ว และเดินทางเข้าประเทศไทยโดยทางอากาศมาจากประเทศที่เรากำหนดว่าเป็นประเทศความเสี่ยงต่ำเราจะขอเพียงแค่เมื่อเดินทางเข้าประเทศทุกคนต้องแสดงตัวว่าปลอดภัย ต้องมีหลักฐานผลการตรวจด้วยวิธี RT-PCR ซึ่งทำการตรวจก่อนออกเดินทางจากประเทศต้นทาง และจะมีการตรวจอีกครั้งเมื่อเดินทางมาถึงประเทศไทย หลังจากนั้นสามารถเดินทางไปพื้นที่ต่างๆได้อย่างอิสระ เช่นเดียวกับคนไทยปกติทั่วไปสามารถทำได้ในเบื้องต้น เราเริ่มต้นกำหนดรายชื่อประเทศความเสี่ยงต่ำที่จะสามารถเดินทางเข้าไทยได้โดยไม่ต้องกักตัวไว้ที่อย่างน้อย 10 ประเทศ ซึ่งรวมประเทศอย่างเช่น อังกฤษ สิงคโปร์ เยอรมนี จีน และอเมริกา โดยเราตั้งเป้าจะเพิ่มจำนวนประเทศให้มากขึ้น ภายในวันที่ 1 ธันวาคม หลังจากนั้น 1 มกราคม เราจะเพิ่มจำนวนประเทศให้มากขึ้น พร้อมกันนี้ในวันที่ 1 ธันวาคม เราจะพิจารณาอนุญาตให้ดื่มเครื่องดื่มในร้านอาหารได้ และพิจารณาอนุมัติให้สถานที่พักผ่อนหย่อนใจและสถานบันเทิง เปิดให้บริการได้ ภายใต้มาตรการด้านสาธารณสุขที่เหมาะสม เพื่อสนับสนุนและกระตุ้นภาคการท่องเที่ยว การพักผ่อนและบันเทิง โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเวลาที่เรากำลังเข้าสู่การเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสปีใหม่ ผมรู้ว่าการตัดสินใจแบบนี้มีความเสี่ยงที่เกือบจะแน่นอนเลยว่าเมื่อเราเริ่มต้นการผ่อนคลายจะทำให้มีจำนวนผู้ติดเพิ่มมากขึ้นเป็นการชั่วคราว ซึ่งเราต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและประเมินดูว่าเราจะรับมือกับสถานการณ์นั้นอย่างไร เราต้องไม่ปล่อยโอกาสนี้ เพราะถ้าเราต้องเสียโอกาสในช่วงเวลาทองของการทำมาหากินอีกเป็นปีที่2ติดต่อกัน ผมคิดว่าประชาชนคงรับมือไม่ไหวอีกต่อไปแต่อย่างไรก็ตาม ถ้าเราเห็นว่าใน 2-3 เดือนหรือ 4 เดือนข้างหน้ามีสายพันธุ์ใหม่ที่อันตรายเกิดขึ้น แน่นอนว่าเราต้องจัดมาตรการที่เหมาะสมและพอเหมาะพอดีมาจัดการคุมสถานการณ์เอาไว้ให้ได้ เมื่อรู้ว่าไวรัสนี้ได้ทำให้ทั่วโลกต้องตกใจมาแล้วหลายรอบ ดังนั้นเราต้องพร้อมรับมือหากมันเกิดขึ้นอีก เมื่อกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ผมได้ตั้งเป้าที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวเข้าประเทศโดยไม่ต้องกักตัวภายใน 120 วัน พร้อมกับเร่งเครื่องการรับวัคซีนให้ประชาชน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามท็อปปิก .com และขอขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปของกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ